สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับ NeoPharmazz Channel กันเช่นเคยนะครับ และก็ยังอยู่กับช่วงวิเคราะห์ Sync Pair นะครับสำหรับ Sync Pair ตัวเก่านะครับ อ่า นี่ก็คืออีกหนึ่ง Sync Pair ยุคแรกๆครับ ที่เราจะมาวิเคราะห์กัน เพราะเขาเพิ่งจะได้รับการ buff ขยาย Sync Grid เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือ มาเชลนะครับ หรือเลนบุนะครับ อ่า กับ อ่า คู่หูของเขานะครับ Conkeldurr นะครับ หรือโรบูชินนั่นเองนะฮะ ก็เก่าขนาดไหนก็ดูนะครับ วันที่ release เขายังไม่ระบุเลยก็คือ ถ้าตัวไหนเนี่ยไม่ได้ระบุวันที่ release นะครับ นั่นคือเป็นตัวยุคเริ่มแรกเลยครับ คือมาตั้งแต่เกมเปิดเลยนะฮะ ก็เห็นได้ถึงความเก่านะครับ แล้วก็เนี่ยเขาจะได้รับการ buff ขยาย Sync Grid ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมนี้นะครับ อ่า เป็นสาย strike ธาตุต่อสู้นะครับ สี่ดาวนะฮะ stat เนี่ยแน่นอนว่าเน้นไปทางกายภาพจ๋าๆเลยนะครับ ก็พลังโจมตีก็ใช้ได้อยู่นะ นะฮะแต่ว่ามี speed ที่ต่ำเหลือเกินนะครับ เออ ก็อาจจะต้องบริหารเรื่องเกจกันดีๆนะครับ move ของเขานะครับ ท่าแรกก็คือ Rock Smash นะครับ เป็นท่าที่มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ที่จะลด defense ของศัตรูที่ถูกโจมตีนะครับ หนึ่งระดับ อ่า แล้วก็อันที่สองครับ เป็น X Attack นะครับ buff Attack ให้ตัวเอง สอง ระดับนะครับ ใช้ใน สอง ครั้ง ต่อมานะครับ Drain Punch ครับ อ่า เป็นท่าโจมตี สาม เกจครับ ที่จะดูดเลือดของศัตรูเนี่ยมาเป็นของเรานะครับ ตามความเสียหายที่เราทำได้นะครับ ก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage นั่นแหละนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ท่าที่ สี่ ครับ เป็นท่า buff ที่ชื่อว่า It's all down to this นะครับ ใช้ได้ สอง ครั้งนะครับ โดยจะเพิ่ม move gauge ให้ตัวเอง สอง ช่องนะครับ แล้วก็เพิ่ม defense ให้เรา สาม ระดับนะครับผม อ่า ต่อมานะครับ Sync Move ครับ Way of the Warrior Focus Punch นะครับ ก็โอเค ก็เป็น Sync Move ปกติของสาย Strike นะครับ ต่อมานะครับ Passive Skill ครับ ด้วยความที่เป็นตัวเก่าเนาะ Passive มีแค่เดียวครับ Gritty ห้า ครับ ก็คือหากตัวนี้นะครับ ติดสถานะผิดปกติเนี่ย จะโจมตีแรงขึ้นครับ เออ เรียกได้ว่าเป็นสาย masochist นิดนึงนะครับ อ่ะ ดูแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากเป็นสายตีดูดเลือด ใช่ไหม ทีนี้เรามาดู Sync Grid นะครับ เริ่มจากหนึ่งทับห้านะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เห็นช่องสีเหลือง สาม ช่องแล้วนะครับ ก็มี Headstrong เนาะซ้ายล่าง อ่ะก็คือ Attack จะไม่ถูกลดนะครับ แล้วก็ Escape Artist นะฮะ ก็คือจะไม่ติด trap เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ Clear Head ก็คือจะไม่มีโอกาสติด Confuse เลยนะครับ เมื่ออัพครบทุกช่องครับ เหลือ Energy สี่ แต้มนะครับ นั่นหมายความว่าเราอัพได้เลยครบทุกช่องแน่นอนนะครับ ได้อ่า Passive อันสีเหลืองเนี่ยสามอันครบถ้วนเลยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เรามาดูที่สองทับห้านะครับสองทับห้านะครับ ที่ได้เพิ่มเข้ามาครับ ซ้ายบนก่อนนะครับ Stamina Reserve สี่ ครับ ก็คือหากเลือดของเราเนี่ย เหลือน้อยกว่า หนึ่ง ใน สาม นะครับ อ่า ก็คือ In a Pinch เนี่ย จะได้ Move Gauge เพิ่มมา สี่ ช่องนะครับ เออ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ครับ X Attack เอ็ม พี Refresh สอง นะครับ อ่ะ ก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อมาครับ Brawling Acceleration สอง ครับ ก็คือหากอยู่ในโซน Fighting นะครับ หรือโซนต่อสู้เนี่ย อ่า Move Gauge จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม ต่อมาครับ ขวาบนนะครับ มี Rock Smash Power บวกสี่ แล้วก็มี Rock Smash Move Gauge Refresh สอง นะครับ แล้วก็นี่ครับ Rock Smash Insult to Injury ครับ ยิ่ง Defense ของศัตรูถูกลดมากเท่าไหร่ครับ ท่านี้จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ อ่า มันเน้นเฉพาะท่านี้เนาะ ก็คือท่า Rock Smash นะครับ ซึ่ง เออ ก็ไม่ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เพราะท่า Rock Smash มันเบาครับ อ่าสำหรับขวาล่างนะครับ ก็อ่า Rock Smash Power บวกสี่แล้วนะครับ แล้วก็ อ่า Trainer Move เอ็ม พี Refresh สอง ครับ ก็เป็น เอ็ม พี Refresh สำหรับท่า buff ท่าที่สี่เนาะ ต่อมาครับ Tough Sync สาม ครับ ก็คือหาก Defense ของเราเนี่ย ถูกเพิ่มระดับอยู่นะครับ Sync Move จะแรงขึ้นนะครับ เออ ไม่ว่าจะเพิ่มกี่ระดับก็ตามนะ อ่า แล้วก็ซ้ายล่างครับ อ่า Drain Punch Power บวกสามนะฮะ Drain Punch Move Gauge Refresh สอง แล้วก็มี Outrun สอง ครับ ก็คือ หากเราติด Status Condition เนี่ย อ่า Move Gauge จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ มันจะคล้ายๆกับความสามารถของตัวที่เราเพิ่งเคยทำคลิปไปนะครับ นั่นก็คือไอ้หมาน้อยอ่ะ ใช่ไหมไอ้เชเลนอ่ะ หมาน้อยของเชเลนอ่ะ เออ อ่ะ เรามาดูสามทับห้าดีกว่าครับสามทับห้านะครับ ที่ได้เพิ่มเข้ามาครับ มีอันนี้ครับซ้ายบน Super Desperate ครับ อ่า ก็คือ หากเราเลือดเหลือน้อยกว่า หนึ่ง ใน สาม นะครับ เป็นครั้งแรกของเกมนั้นๆ เนี่ย จะได้ buff Super Effective Next Effect นะครับ อ่า ก็คือการโจมตีครั้งถัดไปที่ชนะทางเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ Sharp Entry หนึ่งครับ ก็คือลงสนามปุ๊บเนี่ย เพิ่ม Critical Hit Rate ทันที หนึ่ง ระดับนะครับผม เอะรู้สึกว่าตัวนี้จะไม่มี buff Critical ถูกไหม มีแค่ buff Attack นะครับ กับ Defense Speed ก็ไม่มี buff Critical ก็ไม่มี buff เห็นไหมข้อเสียของมัน ต่อมานะครับ อ่ะ ขวาบนครับ Relentless ครับ ก็คือยิ่งศัตรูถูกลด Defense มากเท่าไหร่นะครับ Sync Move ของเรายิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ อ่ะ สาย Sync Move ถูกใจสิ่งนี้ครับ ต่อมาครับ On a Roll หนึ่งครับ เพิ่มโอกาสในการลด stat นะครับ ขึ้นประมาณเท่าตัวนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่า Rock Smash ดีนะครับ อ่า ต่อมาครับ ขวาล่างครับมี Safety Tether ครับ อ่า ครั้งแรกที่เราใช้ Sync Move สำเร็จนะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ buff Enduring Effect นะครับ อ่า แล้วก็ อันนี้ครับ ถ้า buff นะครับ เป็น Berserker หนึ่ง ก็คือทำให้ถ้า buff ท่าที่สี่เนี่ย เพิ่ม Attack ให้เราหนึ่งระดับนะครับผม เออ คือถ้า buff ท่าที่สี่มันเป็นท่าเพิ่ม Move Gauge กับเพิ่ม Defense ใช่ไหม เออ มันจะทำให้เพิ่ม Attack ได้อีกแต้มหนึ่งว่าง่ายๆนะครับ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกครับว่าคุณจะอัพ X Attack เอ็ม พี Refresh นะครับ แต่โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรืออัพตรงนี้ให้มันจบๆไปเลยนะครับ ก็คือคุณได้ Attack เต็ม หก ระดับแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาลุ้น เอ็ม พี Refresh เนาะ ก็คือใช้ได้ สอง ครั้งนั่นแหละ แล้วแล้วก็ buff ให้มันจบๆไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับซ้ายล่างครับ Super Duper Effective สอง ครับ อ่า ก็เพิ่มความแรงให้กับท่าโจมตีปกติของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าโจมตีใส่ศัตรูที่แพ้ทางเรานะฮะ และก็ Staggering สอง ครับ ทำให้เพิ่มโอกาสในการติดชะงัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใช้ท่าโจมตีต่างๆนะครับ ยกเว้น Sync Move นะฮะ อ่า ก็เพิ่มความป่วนครับ เรียกได้ว่าก็เออเหมือนกับเพิ่มทางเลือกให้กับตัวนี้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งของตัวนี้เลยก็คือ มันไม่มีกิจที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์การดูดเลือดของท่า Drain Punch เลยอะ่ะ เออ คือจากที่มองภาพรวมแล้วนะครับ ผมว่าต่อให้มีกิจก็ไม่ได้ช่วยให้ตัวนี้เด่นขึ้นมาสักที อาจจะมีดีหน่อยตรง Staggering ใช่ไหม หรือ Safety Tether อย่างเงี้ย อ่ะ ให้เขาพอยืนในสนามได้หน่อยนะครับ เออ แต่ก็นั่นแหละนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้กันอีกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมขอไม่อัปเกรดให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะอัพอะไรเลยอ่ะ ดูทำไมมันดูมัวหมองจังนะครับ ถ้าสาย Sync Nuke ก็มีสองอันใช่ไหม Tough Sync กับ Relentless นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ว่าเราจะมาวิเคราะห์ตัวไหนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ